ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายต่อตนี้ไปโปรดรับฟังเรื่องราวในพระมหาปติปทานนสูตรซึ่งเป็นข้อวัดปฏิบัติที่จะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้เข้าถึงความพ้นทุกข์เมื่อกี้นี้ตอนที่จบจาก มท่ทานจบจะหยุดจากพระสูตรบอกว่าเรื่องนี้เป็นนวสีความจริงไม่ใช่เป็นเป็นธาตุสี่ธาตุสี่นี่ก็อยู่ในกายานุปัสสนามหาปฏติปทานาสูตรความจริงมหาปฏติปฐานนี่แบ่งออกเป็นสี่แบบคือกายานุปัสสนาหนึ่งเวทนานุปัสสนาหนึ่งจิตานุปัสสนาหนึ่ง ทำมานุปัสสนาหนึ่งแต่ความแลวความจริงก็น่าจะบอกท่านหลายว่าอะไรมันเป็นอะไรแ,แล้วแล้วกันมาแล้วกันไปก็คือว่าไม่ได้บอกกันตั้งนี้เพราออะไรก็เพราะว่าอาศัยความรีบเป็นสำคัญเกรงว่าจะจัดการให้ไม่ทัน เปน็นอนุว่าตั้งแต่หนึ่งอนนาปานบับกคนดีอิริยาบทคนดีสัมปชัญญะคนดีแล้วก็มาอะไรละ่มะมาปฏิกูลบับบกคนดีท่าสีกคนดีนวสีกคนดีทั้งหมดนี้เป็นกายานุปัสนามาหาปฏิปทาน เป็นเรื่องที่ว่ากันถึงภายในกายก็ไปนั้นมารู้กันว่าเรื่องของในกายแล้วก็จะสรุปไปฟังอีกทีหนึ่งเมื่อจบกายานุปัสนามหาคติปฐานก็จะสรุปในข้อนี้ว่าเราควรจะรวบรว,รวบรัดในการปฏิบัติอย่างไรมันถึงจะสมควร นี่การปฏิบัติในกรรมฐานเพราะว่าการเป็นนักบวชการเป็นนักปฏิบัติขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมอิทธิบาท4จรณะสิบ้าและก็บาร,รมี10รักษากำลังใจทั้งหมดในไว้ให้ครบถ้วนการทรงจิตที่เป็นสมาธิให้เป็นอารมณ์ จะใช้คำภาวานาหรือว่าพิจารณาในมหาปติปรานนสูตรทั้งสี่ทั้งหมดนี้ก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่ท่านพอใจเมื่อพิจารณาตอนต้นเป็นสมถะสรมทรงอยู่พิจารณาตอนปลายก็เป็นวิปัสนาญาณถ้าฉลาดในการพิจารณาก็ใช้เพียงมหาปติปรานหมดใดหมดหนึ่งท่านก็เป็นพระอระหันต์ได้ แต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นไม่ได้จะเป็นประโสดาสีทาคานาคารัานไม่ได้ท่านก็เรียกยังเรียกว่าเป็นท่านผู้ปฏิบัติเพื่อระโสดาปฏิมักก็ยังชื่อว่ามีความดีอยู่มากไม่เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแต่ถึงงอะไรก็ดีขบันดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายโดยทุนนา เรื่องจรณะสิบาบรมีสิบมีความสำคัญมากจงอย่าทิ้งถ้าเกิดได้การท้อถอยขึ้นมาก็ใช้อิทธิบาตสิบระการเข้าควบคุมจิตก็จะมีกำลังสามารถจะส่งความดีทั้งหลายเหล่านั้นไว้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจรณะ15บารมีสิบถ้าว่าท่านมีกำลังจิตไม่ครบถ้วน ํำว่าบรรลุมรคลมันเป็นของยากดีไม่ดีมรคลก็ไม่บรรลุแต่กลายเป็นบรรลุอเวจีมหานรกไปเพื่อจิตมันหยาบจะนั้นขอบรรดาเพื่อนสธรมิกะได้ญาติโยมพุทธบริษัทอย่าทิ้งความดีส่วนนั้นเอาเป็นแดงกันนะรกไปก่อนและจงอย่าคิดว่ามันลำบาก เราลำบากในการต่อต้านความชั่วดีกว่าเราเป็นมิของความชั่วมันจะพาตัวลงอบายภูมิสำหรับท่าสีนี้ตามธรรมบาลีทานว่ายอย่างนี้พุ้ธะเจบรังพิกเวพิกขุดังนี้เป็นต้นความว่าดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีก พิสุย่อมพิจารณากายอันตั้งอยู่ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี้แลโดยความเป็นธาตุว่าอาทิวัสมิงกายเยที่มีอยู่ในกายนี้อันนี้เป็นธาตุดินนี่ธาตุน้ำนี่ธาตุไฟนี่ธาตุลมมอดูก่อนพิสุนันหลายแม่ชั้นใดเหมือนกับ คนฆ่าโคเออวลูกมือเขาบอกคนบู่าโคผู้ฉลาดฆ่าแม่โคแล้วแบ่งออกเป็นส่วนๆแล้วก็นั่งอยู่ในทางสีแพร่งดูก่อนพิสุุทั้งหลายฉันนั่นแลพิสุย่อมพิจารณา ย่อมพิจารณากายอันตั้งอยู่ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี้แลโดยความเป็นธาตุว่าสิ่งที่มีอยู่ในธาตุนี้คืนในกายนี้คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟดังนี้พิสุย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายเป็นไปภายในบ้าง พิจารณาให้กายในกายเป็นในเป็นภายนอกบ้างพิจารณาให้กายในกายทั้งภายในภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นทรืงความเสื่อมไปในกายบ้าง หรือก็มีสติคิดอยู่ว่ากายมีอยู่ข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเก่เธอนั้นเพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงนแต่ศักว่าเป็นที่อาศัยเป็นที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจารณากายในกายเนืองเนียง,ง,งดังนี้แล นี่ว่าการท่้งตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินทร์ศีบรมาสสาสัมดาสมาสมุทธเจ้าทรงตรัส <c oughs> <c oughs> เวลานี้ก็เอาพระบาลีเข้ามาว่ากันไว้ก่อนทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันที่ไอ้คนบางหลายเห็นว่าคำสอนทุกคำนะเป็นเรื่องของผมแต่ผูด้เดียว ดีไม่ดีเขาจะเห็นว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าไปใครเขาจะเห็นว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยผมไม่หนักใจแต่ถ้าเมื่อไรผมรู้มีความรู้สึกตัว,วผมเป็นพระพุทธเจ้าเวลานั้นผมก็มีโอกาสมีหวังแน่นอนว่าได้ไปอยู่กับเทวทัตแน่เป็นอันว่าความเป็นพระพุทธเจ้านี้จะไม่มีสำหรับผม ผมจะไม่ยอมสร้างความรู้สึกว่าผมเป็นพระพุทธเจา้าเจ้านั้นก่อนที่จะกล่าวธรรมะใดๆจึงเอาพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมาศาสนามาทรงว่าไว้ก่อนเอาไปเรื่องขึ้นนานี้ตามใจความพระบาลีข้อน,นี้ในท่าศีก็มีอยู่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ทรงแนะนำพวกเราว่าให้มีพิจรารณากายนี้ว่ามันมีแต่เพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเรื่องธาตุนี้จะเรียงเหมือนท่านหรือเรียงไม่เหมือนท่านไม่สำคัญสำคัญอยู่ว่าให้มีความรู้สึกว่าไอธาตุในร่างกายของเรามีสี่ นี้ตอนนี้ท่านมีอยู่ท่านกล่าวไว้บอกว่าเหมือนกับบคุคคลผู้ฆ่าโคเมื่อฆ่าแม่โคแล้วก็แบ่งออกเป็นสีเป็นส่วนๆคือเอาเนื้อไปไว้เนื้อเอาหนังแอ้กก็ดูกไว้ส่วนหนึ่งเอาลำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไว้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ทาุไฟ ธาตุน้ำนี่เขาเจะวางไว้ที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <c oughs> แล้วก็มานั่งพิจารณาว่าโอ๋นอโคตัวนี้ที่แรกจริงๆเราเห็นมีเขามีหนังมีหูมีขนสวยท่าทางสง่าผ่าเผย แล้วเวลานี้ถูแแหลแบ่งเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนแล้วก็ดูกไว้วทางหนึ่งเอาหนังไว้หนังไ้ทางหนึ่งเอาเนื้อไปทางหนึ่งเอาตับไตไส้ปอดไ้ทางหนึ่งมองดูแล้วมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันมันเต็มไปด้วยความสกปรกเต็มไปด้วยความโสโครกและก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่มีการทรงตัวมันมีความเสื่อม คือเจ้าโคตัวนี้ก็ขณะที่มันจะเกิดมาที่แรกมันออกมาจากท้องแม่มันก็ตัวเล็กนิดเดียวต่อมาความเติบใหญ่ก็ปรากฏขึ้นเมื่อปรากฏความเติบความโตขึ้นมาแล้วมีเนื้อหนังสมบูรณ์บริบูรณ์เราก็เห็นว่าเป็นโคสวยน่ารัก แต่เวลานี้เราแลกไปไว้เป็นส่วนส่วนนี่เราหาความสวยสดงดงามความในความเป็นโคของเธอไม่ได้เลยไม่มีอะไรตรงไหนของโคน่ารักเพ่งกล่าวว่าข้อนี้มีอุปมาชั้นใดพระโยคาวายจองหลายที่เจริญพระกรรมฐานก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณา เรื่องธาตุสีนี้ไม่ใช่ไปน,นั่งภาวนาก่อนธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนะจะเอาการะบาปฐวีธาตุเตโชธาตุาวาโชธาตุอาโปธาตุย่างนี้ไม่เป็นเรื่องก็ามาถานกองนี้เป็นด้านสมถะภาวนาในก่อนการพิจารณาตอนต้น ท่านให้ใช้จิตพิจารณาว่าร่างกายของเรานี้ก็เหมือนกับร่างกายของโคที่ถูกเชืออแล้วความจริงที่เราเห็นว่ามันเป็นแท่งทึบเป็นร่างกายเป็นเรือร่างขึ้นมาเนื้อแท้จริงๆของมันก็คือธาตุสีเพื่อธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟวันก่อนท่านพูดถนะึงอาการสามสิบสองแบ่งเป็นชิ้นเป็นส่วน เรครานี้ไม่อย่างนั้นเอามารวมตัวกันส่วนที่มีความแข็งเช่นหนังก็ดีเนื้อก็ดีกระดูกคนดีอย่างนี้ที่มีอยู่ในกายเรียกว่าธาตุดินความเหลวในร่างกายที่มีน้ำลายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจาระขอะโทษปัสสา,าวะเป็นต้น ปัสสาวะและน้ำลหลเป็นต้นทั้งหลายเหล่านี้เป็นธาตุน้ำอาการที่พัดไปในร่างกายมีลมหายใจเขาออกเป็นต้นเรียกว่าธาตุดินความอบอุ่นในร่างกายเรียกกันว่าธาตุไฟขณะใดที่ธาตุทั้งสีน่นี้ยังมีความสามัคคียังมีกำลังเสมอกันเพียงใดก็ชื่อว่าธาตุนี้ ร่างกายนี้ก็ยังทรงสภาพเป็นปกติคําว่าทรงสภาพคงจะเป็นปกติก็สแสดงว่ามันมีการเปล่งปลัง่งมีผิวพรรณวันณะผุดผ่องหน้าดูหน้าชมน่ารักหน้าปราถนาหน้าชอบใจแต่ว่าธาตุทต้งสีน่นี้ถ้าธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งบกพร่องลง สมมติว่าถ้าธาตุฟไฟอ่อนกำลังลงความอบอุ่นในร่างกายก็มีน้อยธาตุอื่นทั้งหมดก็ทำอันตรายสิ่งกันและกันธาตุฟไฟมีความอบอุ่นเพเพื่อธาตุน้ำกับธาตุดินมีกำลังสมดุลกันถ้าไม่มีธาตุไฟเสร็จแล้วธาตุน้ำาก็ละลายธาตุดิน ทำอันตรายก็ธาตุดินทําร่างกายที่เป็นส่วนกบธาตุดินให้มีกําลังย่อหย่อนลงไปร่างกายเราก็เกิดโรคท่านี้สมมติว่าธาตุดินธาตุไฟธาตุลมสมบูรณ์บริบูรณ์ถ้าธาตุน้ําขาดไปร่างกายก็สูบซีดหมดกําลังเหมือนกับคนที่ป่วยขาดน้ําไปมากๆหมอให้น้าเกลือเป็นการช่วยทานน้ํา ก็ยาภูิพอมีกำลังขึ้นนี่ถ้าธาตุน้ำสมบูรณ์ธาตุไฟสมบูรณ์ธาตุลมสมบูรณ์ธาตุดินหย่อนลงไปมันก็พร้อมแงแก่เดินไม่ไหวร่างกายเหมือนกันไม้จิ้มผีก็ไม่มีอะไรจะดูดีเป็นนั้นว่าร่างกายของเราทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ารประกอบไม่ได้ธาตุสี นี่การพิจารณาท่านบอกว่าให้พึงรู้ว่าไอ้กายนี้มันเป็นธาตุสีมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเรานี่ผมขอพอูดย่อเพราะตามพระบาลีท่านกล่าวว่าอย่างนั้นบอกว่าเห็นความเกิดขึ้นในร่างกายแล้วก็เห็นความเสื่อมไปในร่างกายทั้งกายภายในคือกายเราแล้วก็กายภายนอกคือกายของบุคคลอื่น เราก็สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้เราไม่ยึดไม่ถือร่างกายทั้งภายในและภายนอกเราไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกนี้นี่ตอนนี้เป็นมิปสัสสนาญาณเราก็ท่าสี่คือร่างกายเข้ามาเป็นบัตฐาน <c oughs> ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาว่าร่างกายนี้ประกอบขึ้นมาได้ด้วยทาสี ธาตุสีนี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันรวมตัวกันในขณะแรกมันมีความสมบูรณ์บริบูรณ์รวมตัวกันดีหน้าตาผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยสดงดงามมีกำลังวางชาดี <c oughs> อันนี้ในการต่อไปธาตุสี่นี้เมื่อมันมีความเจริญถึงที่สุดความเสื่อมมันก็ปรากฏ หมายความว่ามันเข้าถึงจุดอิ่มเหมือนกัน้ำที่เขาใส่ไว้เต็มถังมองดูถังก็เต็มสมบูรณ์บริบูรณ์ชื่นใจนีว่ากระแสน้ําที่ไหลเข้ามาขัางอยู่ในอ่างที่เขากักไว้อ่างเมื่อเต็มมีน้ําเต็มเปี่ยมแล้วก็มีความชื่นใจเห็นความผ่องใสของน้ํา ตอนนี้สำหรับน้ำที่เต็มแล้วเขาก็ยับยั้งน้ำเก่าน้ำที่หลังให้ไหลส่งเข้ามาในอ่างเขาก็ยับยั้งไม่ไห,หลกลับมาใหม่ลอยให้น้ำในอ่างนั้ทรงอยู่แต่ภาพทรงอยู่ตามอัตภาพของมันเองตอนนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทอาการระเหยน้ำระเหยขึ้นไปบรรากาศบ้าง ซึมไปตามแผ่นดินบ้างน้ำมันก็ยังน้อยลงไปทุกทีทุกทีน้ำเก่าหมดไปน้ำใหม่ไม่เข้ามาเติแทนที่จะมีะบ้างก็เล็กน้อยไม่พอสมดุลกันก็เหมือนกับร่างกายของบุคคลเราที่หนุ่มสาวเต็มที่แล้วเมื่อความแก่เข้ามาถึงมันก็จะพบกับความสุดโทมร่างกายก็จะห่อใจเหี่ยว จะสูกจะซีดไปทีละน้อยละน้อยตอนนี้ก็น่าจะนึกขอเรื่อง,ของเขาบริวตาเทระด้เห็นว่ายาคุณยายของท่านเยาวสาวทั้งมีอายุทึงร้อยยี่สิบปีมีผมหงอกมีฟันหลุดมีหนังตกกระมีหลังโกงนี่แหละสภาพของธาตนน้ำา่าุดินธาตุไฟเมื่อเสื่อมไปทีละน้อยละน้อยสภาพของมันก็เป็นอย่างนี้ ในที่สุดคําที่เราว่าดีคือความผ่องใสความสวยสดงดงามมันก็ไม่ปรากฏมันปรากฏแต่ความเหี่ยวปรากฏแต่ความแห้งปรากฏแต่สิ่งที่ไม่น่าดูไม่น่าชมมองแล้วมันก็จืดลูกตานี่เป็นอันว่าไม่มีความดีอะไรเลยที่จะเพิ่งเกิดขึ้น ไม่มีอะไรน่าดูไม่มีอะไรน่าชมที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะความเสื่อมมันเข้ามาถึงที่เราเรียกกันว่า,านิจังมันคลายเข้ามาอานิจจังนี้เป็นวิปัสสนาญาณนินธรรมดาร่างกายมันมีสภาพอย่างนี้และจิตใจของเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดารือเปล่า ทั้งวันทั้งคืนที่เรานั่งอยู่เรายืนอยู่เรานอนอยู่เราเดินอยู่เราทำงานบ้างเราว่างจะก,กินการงานบ้างท่านทัน้งหลายมีความรู้สึกเหมอนอเปล่าว่าร่างกายของเรานี้มันมีสภาพไม่เที่ยงนี่เป็นกฎธรรมดาของมันแล้วมันก็เยสุทธสโสมโดยตามปกติไม่เคลื่อนกับไปหาความพัง ในที่สุดอาการสลายตัวของมันก็จะปรากฏมันก็จะาตายในที่สุดยังเรียกกันว่าอนัตตานีตามิองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพวกเธอจงอย่ายึดถือเอาร่างกายนี้เราเห็นก็เพียงสักตะาเหิน มันเป็นที่อาศัยล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นเพียงที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้นมันไม่มีอะไรที่จะเป็นปัจจัยเป็นเราเป็นของเราเธอทั้งหลายจงอย่ายึดถือร่างกายแล้วเธอทั้งหลายก็จงอย่ายึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกนี้ ทำไมองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาส,สันดาสมมาสัมพุทัยเจ้าสันงตัดอย่างนั้นทั้งนี้ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรทรงตัวมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ร่างกายของเราเราไม่เคยต้องการให้มันแก่ทนุทนอมเท่าไรก็ตามมันก็ยังแก่เราไม่ต้องการให้มันป่วยยอมเสียค่าฉีดยาค่ายาป้องกันค่าหมอตรวจสักเท่าไรก็ตามทีก็ยับยั้งอาการป่วยของร่างกายไม่ได้เพราะธรรมดาของมันเป็นอย่างนั้น แล้วในที่สุดเวลาที่มันจะตายเราก็ยังห้ามไม่ได้อีกถ้าเราห้ามความตายได้บรรดาหมอทั้งหมดในโลกคนที่เป็นหมอมีความเฉลาดในการรู้โรครักษาโรคหมอไม่ตายแล้วก็นอกจากนั้นพ่อเขาอหมอแม่เขงหมอญาาเขาหมอปูยา่าตายยาญาติพี่น้องเขงหมอไม่มีใครตาย พราะหมอป้องกันได้หมอมีวิชารู้ในการรักษาโรคแต่ถ้าว่าจะว่าแต่ยากของหมอเลยตัวหมอเองก็ยังตายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความตายนี่มันเป็นธรรมดาของร่างกายเมื่อเกิดมาแล้วมันก็มีเวลาที่จะตายเป็นที่สุดอาการอย่างนี้มันเป็นอาการธรรมดาของโลก ของร่างกายวัตถุสิ่งทุกอย่างในโลกมีสภาพเหมือนกันองค์สมเด็จพระพระุทธกานกล่าวว่วาจงถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดาคือการเกิดขึ้นและว่าความเสื่อมไปของร่างกายนี้เป็นธรรมดาการที่รู้ว่าเป็นธรรมดาก็สแสดงว่าจิตของเราไม่ขค่ไปยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเรา <c oughs> ในเมื่อร่างเราวางภาระคือร่างกายเฉันได้แล้วเราไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันแก่เราทราบว่าธรรมดาของมันแก่ความเดือดร้อนเมื่อมันแก่เราก็ไม่เกิดขึ้น แต่การป่วยไข้ไม่สบายแปรกขึ้นเราก็ทราบชัดว่า,าการทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของธรรมดาความสะดุ่งผัเทงของใจความเดือดร้อนมันก็ไม่เกิดขึ้นเมื่อความตายมันจะมาถึงเราก็ไม่หนักใจเพราะทราบแล้วว่ามันจะตายเรื่องทรัพย์สินทั้งหลายในโลกก็มีสภาพเหมือนกันเราไม่ยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเราเมื่อมีอยู่ไม่ชีวิตอยู่ก็อาศัยมัน เราก็ใช้มันเมื่อตายแล้วมันก็ตายไปมันจะหายก็หายไปมันจะพังมันก็พังไปหรือว่ามันยังอยู่เราตายเราก็ไม่มีความห่วงใยในมันนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทิอองสมเด็จพระพุทธทรงท่านมรมศาสนดาสอนไม่ยึดถือก็เรียกว่าให้ใช้สกายาทิฏฐิ พิจรารณาเป็นตัวตัดกินเละกินเลสท,ทั้งหมดเราตัดด้วยอาการอย่างเดียวคือสก,กายยะทิธิพิจรารณาวม่ร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราแต่ความรู้สึกอย่างนี้มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยโชคราวเท่านั้นหรือบ้านบ้านเช่าที่อาศัยโวคเราไม่ชาเราก็ต้องไปจากมัน แต่ว่าไปแล้วเราก็จะขอไปรับไม่ออกไม่ขอยอมกลับมาพบก,กับร่างกายที่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้อีกคือ <c oughs> เราไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้ชื่อว่าเข้าถึงอริยสัจในข้อที่สังโยชน์หนึ่งที่เรียกว่าสกายทิฏฐิถ้าร่มอย่างนี้ปรากฏขึ้น,สนแสดงว่าเราก็ไม่สงสัยตัดวิจิกิจาชจาสชยได้ อาศัยที่เราคิดคิดว่าเราจะไม่ต้องการมาเกิดอีกแล้วก็ส่งศีลให้บริสุทธิ์เป็นการป้องกันนบายภูมิเราก็ทำลายการมฉันทะกับปฏิฆะคือความรักในเพศหรือความโกรธความจำบาดเสียป้องกันการ,การเกิดต่อไปทำกำลังใจเข้าถึงพระอนาคามี พอจิตทรงอารมณ์อย่างนี้แล้วเรายัางถือว่าพระอนาคาม,มีก็ยังมีภาระที่ต้องปฏิบัติขณะนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระสทรสวัสดีโสภาทรงเคราะห์เราแล้วเราก็อย่าตามสมเด็จพระบพิธีแก้วไปพนิพานธ์เราก็ตัดอารมณ์หลงในรูปวิชันและรูปวิชันเสียตัดมานะความถือตัวถือตนเสียความจริงมันไม่มีอะไรจะเป็นหน้าถือตัวถือตนคนละสัตว์ไม่เท่ากัน ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านที่ปรารถนาอย่างอื่นจิตใจจับตรงเฉพาะพะนิพาน์อารมณ์ใจของเรานี้นั้นตัดฉั้นทะกับราคะคือความใจพอใจในร่างกายย้าให้มีเกิดขึ้นในจิตความพอใจในร่างกายของบุคคลอื่นย้ายมีขึ้นในจิตความติดย้วว่าโน่นเป็นของเรานี้เป็นของเราเรากับมันจะไม่จากกาันย้ายมีอยู่ในจิต อารมณ์วางได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสัมมิชิวตัดอวิชาเสียได้แต่ความจริงก็ตัดทิสก,กายะทิฏฐิตันเองเมื่ออารมณ์จิตขรรบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าถึงอย่างนี้เป็นเอกกตารมโดนิยมทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าท่านเป็นอ,รา,อาราตผลธรรบันดาท่านพุทธศาสน,นิกชนวันนี้ก็พูดมาทังทาตุบัพคือทาตสี มองดูเวลาก็เห็นสมควรกับเวลาต่อที่นี้ไปข้บรรดาทตนพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาจงใช้อิริยาบทให้เป็นเวตามัธยาใสของท่านพิจารณาพระกรรมฐานในทาสี่และในด้านวิปัสสนาญาณตามที่กล่าวมาแล้วตามกระแสระสทธรรมทศสนาขององค์สมเด็จพระบพิธีแก้ว หากว่าท่านทำได้ตามนี้แล้วความถึงที่สุดของความทุกข์จะมีแก่ท่านตอนนี้ไปขอทุกท่านจงปฏิบัติเพื่กรรมฐานตามอิทิยาบทที่ต้องการ้นกว่าจะถึงเวลาสมควรของท่านสวัสดี